ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับสกินบัตรฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สกินบัตรฟรีๆนะครับถ้าอยากได้สกินบัตรฟรีๆนะครับน้องก็ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่ากิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีปีนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกสกินบัตรฟรีๆได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสกินบัตรฟรีๆนะครับก็ต้องได้เล่นกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปีนี้นะครับของจัดหนักจัดเต็มแจกโค้ดสุ่ม ID ฟรีเว็บนุกเกอร์ชนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยแจกไปแล้วกว่า500 ID ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนอันนี้โค้ดที่จะแจกนำไปใช้ได้เลยนะครับเนาะก็นำไปเติมได้เลยนะครับแล้วก็มาสุ่มเว็บไม่มีเกลือแจกวันละ10รางวัลดีกว่านะครับทุกคนก็คือเป็นวงล้อท่าทางปักธงนะครับเนาะ149 point เท่านั้นนะครับมีทุกช่องนะครับไม่มีเกลือแน่นอนนะครับเนาะได้ท่าทางปักธงจริงๆด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือรหัสขึ้นมาด้านล่างเลยนะครับเนาะก็เข้ามาแล้วได้ท่าทางปักธงจริงๆด้วยเซิร์ฟไทยด้วยคุ้มมาก149ได้ท่าทางปักธงใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับไม่โกง 100% นะครับเพจมีผู้ติดตาม 40,000 ท่าทางปักธงเช่ามีด้วยนะครับก็ชั่วโมงละ85 บาทเท่านั้นนะครับกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามาวันเสาร์นี้แน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะวันเสาร์นี้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเราก็จะเริ่มทยอยอัปเดตเข้ามาสำหรับของฟรีนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้ของฟรีเยอะมากนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้นะครับเนาะของฟรีเยอะมากเลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของสกินปืนฟรีชุดฟรีคาตานะฟรีแล้วก็สกินหมัดฟรีนะครับเนาะเรียกได้ว่าครบจบในคลิปเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าปีนี้มีอะไรมาแจกบ้างนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับเนาะจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วสามารถรับสกินหมัดได้ยังไงนะครับเนาะแล้วก็วันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะถ้าอยากรู้นะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคนไหนเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่าฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับถ้าตีนเพชรก็ประมาณ500กว่าเพชรนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีปีนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าการเปิดตัวปีนี้มานะครับเนาะก็สุดอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะการเปิดตัวนะครับก็เป็นลูกบิดประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็จะระเบิดออกมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับก็พุ่งออกมาประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าการเปิดตัวนะครับเนาะก็โคตรอลังการแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับฉลองครบรอบ6ปีปีนี้นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมเล่นยังไงนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับก็เล่นง่ายๆนะครับเนาะก็คือ เราจะได้เก็บโทเค็นนะครับเนาะก็คือเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโทเค็นแบบว่าให้เราไปสะสมนะครับเนาะสามารถเก็บได้ตาม map นะครับเนาะสามารถเก็บได้ทั่วไปนะครับเนาะเพื่อแลกชุดฟรีนะครับเนาะชุดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่ใช่ว่ามีแค่ชุดด้วยนะครับเนาะก็คือยังมีของเยอะๆมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ด skin ระเบิด skin ice wall นะครับเนาะแล้วก็มีของเกลือด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็มีบัตรสร้างห้องอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับเนาะกิจกรรมเล่นแบบไหนนะครับเนาะหลายคนถามนะครับก็คือสำหรับกิจกรรมนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าลงไปทำภารกิจรายวันนะครับเนาะเก็บได้ตาม map นะครับเนาะแล้วก็มีการทำภารกิจรายวันตรงนี้นะครับเนาะสามารถเก็บได้ตรงนี้อีกทีนึงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเก็บกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าเก็บโทเค็นนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะโคตรง่ายด้วยซ้ำนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin หมัดฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะให้ดูแล้วกันนะครับว่าปีนี้นะครับรับ skin หมัดได้จากไหนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารับได้ยังไงนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจกิจกรรมด้วยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมนะครับเนาะก็ต้องได้เล่นแบบนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากเล่นกิจกรรมครบรอบ6ปีนะครับเนาะก็จะมีการเก็บโทเค็นแน่นอน 1,000% นะครับเนาะเพื่อการแลกของฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็ต้องได้หาโทเค็นนะครับเนาะเพื่อมาแลกในจุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนี่เลยครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าง่ายนิดเดียวนะครับเนาะกิจกรรมก็เหมือนทั่วไปที่เราเคยเล่นมานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะภารกิจรายวันมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็มี login ทำ damage ให้ได้สังหารศัตรูให้ได้วิ่งให้ครบเวลานะครับเนาะเล่นให้ครบเวลาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมหรือภารกิจนะครับเนาะก็ทำได้ทุกโหมดนะครับเนาะยกเว้นโหมดสร้างห้องนี่นะครับเนาะก็เล่นได้ง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะเราสามารถรับ skin หมัดได้จากไหนนะครับแล้วก็เราสามารถรับของฟรีได้จากไหนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีก็ไม่ได้หายากอะไรเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรง่ายเลยนะครับเนาะ สำหรับปีนี้นะครับสำหรับของฟรีก็จะอัปเดตเข้ามาเป็นกล่องนะครับให้เราซื้อและก็ไปสุ่มนะครับเนาะแต่ไม่ได้เสียเพชรนะครับเนาะอันนี้พี่แค่รีวิวนะครับเนาะว่าจะมีกล่องใหม่ตัวใหม่เข้ามานะครับเนาะก็เป็นกล่องชุดกีฬาตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีทุกชุดมีทุกเซตนะครับเนาะก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะแค่กล่องละ 20 เหรียญเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆไม่เกี่ยวกับกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเพิ่มเข้ามานะครับใครที่แบบว่าอยากใส่ชุดกีฬานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนาะรอบละ 20 เหรียญนะครับหรือว่า 1 วันซื้อได้ 1 กล่องเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะกล่องที่เราสามารถรับ skin หมัดรับ หนวดได้นะครับเนาะก็เป็นหนวดขาว skin หมัดชุดก็จีนะครับเนาะถ้าเรามีผนึกคริสตัลนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามีผนึกคริสตัลนะครับเนาะครบ100นะครับสามารถแลกกล่องตัวนี้ได้นะครับเนาะในกล่องตัวนี้นะครับก็คือมีชุดก็จีนะครับเนาะครบทุกชุดและที่สำคัญก็คือ มีทางด้านของหนวดขาว skin หมัดนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็มีของเกลือด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของเกลือก็ต้องมีเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ามีผนึกกีตาร์นะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเนาะเพราะว่ากล่องตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า1คนสามารถซื้อได้แค่1กล่องเท่านั้นนะครับเนาะก็มาลุ้นดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ skin หมัดไปแล้วก็ได้ชุดก็จิไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของหนวดขาวนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะชุดก็จิก็มีนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้ก็มีนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าชุดก็จินะครับเนาะก็มีครบทุกสีนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะชุดที่ไม่แลก็มีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะมี skin ปืนถาวรและมี skin ระเบิดด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีของเกลือด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณครับเนาะ1คนสามารถใช้สิทธิ์ได้หรือว่าซื้อได้แค่1กล่องเท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะเราก็จะมีกล่องตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับเนาะก็มีกล่องซีซั่น1ซีซั่น2และซีซั่น3ซีซั่น4และซีซั่น5นะครับเนาะก็จะเพิ่มเข้ามานะครับเนาะในกล่องนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็กล่องฉลองครบรอบ6ปีปีนี้ GM จะแจกให้คนละ1กล่องนะครับเนาะในนี้นะครับมี skin หมัดให้เราเลือก1 skin นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือ skin หมัดแบบนี้นะครับเนาะเราสามารถเลือกได้1 skin นะครับเนาะในกล่องฉลองครบรอบ6ปีปีนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีคลิปหลุดออกมาประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าต่างประเทศนะครับเนาะมีคลิปหลุดออกมานะครับเนาะก็เป็น GM ต่างประเทศนะครับได้รีวิวมานะครับเนาะว่าปีนี้จะเอากล่องแบบนี้มาแจกคนละ1กล่องนะครับเนาะก็ดีใจแทนด้วยสายฟรีละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีจะได้ skin หมัดแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า skin หมัดนะครับเนาะก็คือจะได้แล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดนะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า skin หมัดนะครับเนาะเตรียมตัวละกันสำหรับสายฟรีที่อยากได้มานานนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับอยากได้นะครับก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะครับเนาะถ้าไม่อยากรอกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะก็คืออยากได้เร็วๆนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้วันเสาร์ละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมีการแจกทุกสัปดาห์นะครับเนาะถ้าอยากได้อะไรขอมาได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin หมัดฟรีๆหรือว่าของฟรีๆนะครับกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะก็ไม่นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมก็เล่นได้ง่ายๆเล่นได้ทั่วไปนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีปีนี้นะครับเนาะเยอะจัดๆเลยนะครับเนาะย้ำนะครับว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะที่พี่ไปตรวจมานะครับก็คือ เยอะจะจัดแล้วมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับฉลองครบรอบของปีปีนี้นะครับเนาะก็ถือว่าดีมากนะครับถ้าคุณไหนยังไม่มีเพชรก็รีบสะสมเพชรไว้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมของฟรีก็มีกิจกรรมของเติมก็มีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะเกิน 5,000 คนดูนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกของให้ฟรีแล้วกันนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะในดูคลิปพี่นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะพี่ไม่ต้องการตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับที่พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย